สวัสดีในช่วงของตอนเช้านะครับทุกคนเช้าวันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ ตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนี้มีสัตว์เลี้ยงมากมายหลากหลายชนิดเลยนะทุกคนสำหรับใครที่ชอบในสัตว์แปลกหรือต้องการที่จะเลี้ยงงูกิ้งก่าปลาสิ่งต่างๆก็สามารถมาเดินที่ตลาดนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าในส่วนของวันนี้เราก็จะมาดูราคาลูกป้อนนกแก้วแต่ละสายพันธุ์กันนะครับทุกคนเพราะว่าที่นี่มีนกแก้วมากมายหลากหลายชนิดมีตั้งแต่นกรุ่นพ่อแม่พันธุ์ให้เราได้พบเจอนะครับที่ทุกคนเห็นนี้เป็นนกแก้วหงส์หยกนั่นเองทุกคนต่อมาก็จะเป็นนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะครับซึ่งนกแก้วเลิฟเบิร์ดก็เป็นนกแก้วยอดนิยมอีกด้วยนะครับคุ้นคุ้นตากันไหมอันนี้ก็จะเป็นนกแก้ว cockatiel สามารถร้องเพลงได้แต่ไม่ใช่ทุกตัวนะทุกคนทางนี้อยากได้เชื่องแนะนำให้ดูคลิปนี้นะผมก็จะพามาดูร้านเนยรับซื้อจำหน่ายนกแก้วสวยงามทุกชนิดนะครับตรงข้ามกับ เจ เจ มอ ประตูสี่ได้เลยนะที่นี่ก็ยังมีกล่องสุ่มด้วยสำหรับใครที่ชอบสุ่มกล่องสุ่มนะครับนี่ก็จะเป็นอาหารนกแก้วที่ผมจะให้ทุกคนดูเป็นพวงมิลเลตนะครับให้นกขนคุมหรือไซส์หัดแท้อันนี้คือจะดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าหัดแท้จริงๆผมก็ให้เป็นพวงมิลเลตนะครับส่วนเมล็ดธัญพืชทั่วไปซื้อนกแก้วที่นี่ก็ซื้อเมล็ดธัญพืชได้เลยนะครับสำหรับสายพันธุ์แรกก็จะเป็นนกแก้วหงส์หยกนะครับนกแก้วหงส์หยกตามที่เราเห็นทั่วไปเลยราคาตกตัวละสองร้อยบาทนะครับมีมากมายหลากหลายสีนะเขาจะดูเพศได้ด้วยตาเปล่าด้วยดูตรงจมูกของเขานั่นเองทุกคนแต่ทางนี้ใครที่อยากจะเลี้ยงสวยงามเลี้ยงฟังเสียงหรือในการเพาะเลี้ยงหลายๆตัวพวกนี้ก็เป็นสัตว์สังคมสามารถเลี้ยงได้เลยนะทุกคนทั้งนี้ใครที่อยากจะได้เชื่องเชื่องปล่อยบินอิสระสำหรับนกแก้วหงส์หยกพวกนี้เขาเป็นนกโตแล้วนะครับเขาไม่เชื่องแล้วนะเรามาเลี้ยงฟังเสียงเลี้ยงสวยงามจะตอบโจทย์มากแล้วก็มีแค่น้ำกับอาหารไว้ในกรงน้ำสะอาดกับอาหารพวงมิลเลตผลไม้ต่างๆใบไม้ให้เขาได้เล่นก็โอเคแล้วนะครับเลี้ยงง่ายมากๆนกรุ่นพ่อแม่พันธุ์สายพันธุ์ต่อมาเป็นของนกแก้วเลิฟเบิร์ดหลายๆคนก็คุ้นหูคุ้นตากันมาแล้วราคาจะอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับสำหรับขอบตานะพวกนี้ก็สวยอีกแบบเลยนะทุกคนเพราะว่าเขามีมากมายหลากหลายสีแต่ละสีก็ราคาไม่เหมือนกันด้วยแต่ที่ผมถ่ายทุกคนนี้ตัวละหกร้อยบาทเองนะทุกคนสำหรับพวกที่ไม่มีขอบตาพวกนี้ตกตัวละเจ็ดร้อยบาทถือว่าถูกมากๆนะครับในการเพาะเลี้ยงใครที่อยากจะเลี้ยงเพาะก็เอาพวกนกรุ่นหรือพ่อแม่พันธุ์นะครับเพราะว่าถ้าเราอยากได้เชื่องแนะนำให้เลี้ยงแต่ลูกป้อนแต่ว่าถ้าเป็นนกรุ่นที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เขาไม่เชื่องถ้าหลุดออกไปจากกรงสามารถบินหลุดหายได้เลยนะแต่ถ้าเป็นพวก yellow หรือ double yellow ตามที่ทุกคนเห็นนี้พวกสีเหลืองๆหัวแดงๆจะงอยปากสีแดง ราคาจะตกตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าใครอยากจะพัฒนาสีหรือในการเพาะเลี้ยงลูกของเขาออกมานี้ แนะนำให้เป็นพวกนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะสวยมากและลูกป้อนเวลาออกมาจะมีราคามากกว่าสีปกติ แต่ถ้าใครอยากได้สีอื่นก็แนะนำให้เอาสีธรรมดาก็ได้ก็น่ารักเช่นกันนะครับ ถ้าใครอยากได้เชื่องเชื่องแนะนำให้เลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนเลยนะครับ ลูกป้อนนี้เรายังไม่สามารถดูเพศได้นะทุกคน เพราะว่าการที่จะดูเพศพวกนี้ต้องจับตะเขียบหรือตรวจเลือดเท่านั้นนะครับ ลูกป้อนที่ทุกคนเห็นนี้ราคาเปิดจะอยู่ที่ หกร้อย บาทนะครับ พวกมีขอบตาตามที่ทุกคนเห็นนี้ไม่ว่าจะเป็นไซส์ขนหนามขนพายหรือขนคุมก็มีให้เราเลือกมากมายหลากหลายสีนะครับ มีสีคาบูอยู่หนึ่งตัวอยู่ตรงกลางนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทุกคนเห็นไหมตัวออกสีเขียวหม่นๆหัวสีครีมอ่ะทุกคน อันนี้ตัวละ หนึ่งพัน แต่ที่เหลือก็ตัวละ หกร้อย ไม่มีขอบตาจะตกตัวละ เจ็ดร้อย บาทนะครับ ดังนั้นใครที่ชอบสีอะไรเห็นอยู่ในนี้ก็สามารถไปเดินดูได้เลยนะครับ ราคาเปิดจริงๆก็อยู่ที่ หกร้อย เจ็ดร้อย หรือ หนึ่งพัน บาทนั่นเองทุกคนมีสามราคานะครับสำหรับใครที่สนใจพวกนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้ที่จริงเขามีมากมายหลากหลายสีให้เราได้พบเจออีกด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูได้เลยนะทุกคนเขาก็มีความน่ารักน่าเอ็นดูในการเลี้ยงพวกนกแก้วเลิฟเบิร์ดเขาเลี้ยงง่ายอยู่แล้ว ในการฝึกคอแบ็กไซส์นี้ถือว่าโอเคเลยนะทุกคนทุกคนเห็นไหมว่าจะเป็นขนพายหรือขนปุกปุยนี้เอาไปเลี้ยงว่าวันแรกเขาอาจจะตกใจหน่อยแต่พอเลี้ยงไปประมาณ สามสี่ วันเขาก็จะเดินตามติดเราไปเลยนะครับ ในการที่จะเพาะเลี้ยงหรืออยากให้เขาจงเชื่องที่จะเพาะเลี้ยงเขาแนะนำให้เป็นลูกป้อนเลยถือว่าโอเคเลยก็ตกตัวละไม่ห่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ทุกคนอยู่ที่ หกร้อย บาทนั่นเองสำหรับลูกป้อนต่อมาเป็นของนกแก้วฟอร์พัดกำลังแต่งขนตัวเองอยู่นะครับ อันนี้เป็นไซส์ขนคุมแล้วสามารถเอาไปเลี้ยงและให้เขาหัดแทะได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาป้อนไซส์นี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเจ็ดร้อย บาทได้ไซส์ขนคุมไป ทุกคนเอาไปเลี้ยงสามารถที่จะฝึกเขาด้วยอาหารลูกป้อน แล้วก็วางอาหารให้เขากินได้เดี๋ยวให้ฟังเสียงเขานะครับ เสียงเขาก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ดังนะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างทุกคน อันนี้เป็นเสียงร้องของลูกป้อนนกแก้วฟอร์พัดซึ่งเป็นเสียงทำเวลาแล้วเท่ากับนกกระจิบนั่นเองทุกคนมาดูพ่อแม่พันธุ์ของเขานะครับ พ่อแม่พันธุ์ของเขาทุกตัวจะตกตัวละหกร้อยบาทเลยนะร้านเนยนะทุกคน ใครที่สนใจไปดูได้มีแต่สีสวยๆ นกแก้วฟอร์พัดดีหน่อยเราสามารถดูเพศได้ด้วยตาเปล่าว่าจะเป็นหลังหรือหางคิ้วของเขาก็จะดูได้ว่าตัวนั้นเป็นตัวผู้หรือตัวผู้หญิง แต่ถ้าจะเพาะเลี้ยงพวกนกแก้วฟอร์พัดนี้แนะนำให้เอากรงละคู่พอแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าถ้ามีเยอะพวกนี้เขาอาจจะจิกกัดกันได้ แต่ว่า พี่ๆเขาก็แยกกรงให้แล้วในการที่จะไปซื้อนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียในการจับเข้าคู่นั่นเองสำหรับลูกป้อนสายพันธุ์ต่อมาที่ทุกคนเห็นนี้เป็นของลูกป้อนนกแก้ว cockatiel นะครับนกแก้ว cockatiel ที่ทุกคนกำลังดูอยู่นี้เป็นไซส์ขนหนามนะทุกคนไซส์ขนหนามตัวนี้น่าเอามาเลี้ยงมากๆนะครับราคาถูกอีกด้วยตัวสีดำอยู่ด้านหลังอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทส่วนสีขาวตาแดงตามที่ทุกคนเห็นนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูได้เลยนะตัวนี้คือสวยมากๆเลยนะสำหรับนกแก้ว cockatiel ไม่ว่าจะเป็นสีไหนเขาสวยหมดแล้วแต่ว่าสีขาวดีหน่อยตรงแก้มเขาอาจจะไม่เด่นชัดเหมือนพวกลูติโน่หรือธรรมดาที่ออกจากสีส้มแดงนะทุกคนพวกนี้เขาจะเป็นสีมองๆตามสีขาวไปเลยนะทุกคนเป็นจุดเล็กๆนะส่วนเนี่ยทุกคนเห็นสีธรรมดาไหมอันนี้เป็นนกโตนกรุ่นนะเห็นไหมเขาจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวเขาก็จะเป็นสีตัดกันนิดหน่อยนะครับพวกนกพ่อแม่พันธุ์นี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาททุกตัวเลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ที่เราไปดูรวมสีเหลืองขาวตัวนี้ด้วยนะทุกคนน่ารักมากๆพวกนี้เขาไม่เชื่องแล้วนะทุกคนเขาเป็นนกรุ่นพ่อแม่พันธุ์เหมาะกับการเลี้ยงดูเลี้ยงสวยงามเลี้ยงฟังเสียงนั่นเองทุกคนใครที่สนใจไปดูได้ในการเพาะเลี้ยงช่วงนี้ถือว่าโอเคเลยถ้าราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนั่นเองทุกคนไปสามารถไปเลือกซื้อได้เลยนะครับใครที่อยากจะเลี้ยงสีขาวสีดำก็มีให้เราเลือกเยอะบอกเลยนะครับนกแก้ว cockatiel ถ้าใครหวังให้พูดนะบางตัวอาจจะพูดได้บางตัวจะไม่พูดเลยนะแต่จะเป็นการเลียนเสียงในการผิวปากทำนองเพลงต่างๆเลยนะสำหรับนกแก้ว cockatiel นะครับลูกป้อนสายพันธุ์ต่อมานี้ที่ทุกคนกำลังเห็นเป็นนกแก้ว green cheek นะครับซึ่งเป็นนกแก้วที่ผมจะแนะนำให้กับมือใหม่ที่อยากจะเริ่มเลี้ยงนกแก้วก็จะเป็นสายพันธุ์นี้เพราะว่าเชื่องจิกกัดเล่นติดเจ้าของนี้ปล่อยบินอิสระได้ก็สายพันธุ์นี้เลยนะครับทุกคนราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสองตัวที่ทุกคนเห็นนี้ไม่รวมสีบลูนะทุกคนที่ผมกำลังจับอยู่นี้อยากจะให้ทุกคนเห็นในความดื้อของเขาแต่ว่าในการที่จะเลี้ยงพวกนกแก้วลูกป้อนนี้ในการเลือกซื้อเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทุกคนเห็นไหมเขาโชคอาหารเก่งมากเลยตัวนี้ถ้าผมได้เลี้ยงทำไซส์ผมอยากจะเลี้ยงตัวนี้เลยนะครับถ้าใครกำลังมองหาอยู่ไปดูได้เลยนะครับทุกคนสำหรับนกแก้ว green cheek เขาค่อนข้างที่จะทนกับสภาพอากาศได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ในการกินอาหารก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด มิลลิลิตร ป้อนเสร็จเขาก็จะนอนหรือไซส์ขนต่างๆนะครับบางตัวอาจจะไม่มีขนปุกปุยบางตัวอาจจะเป็นขนปุกปุยก็แล้วแต่ตัวผู้เลี้ยงในการเลือกซื้อนั่นเองทุกคนแต่ถ้าใครอยากจะเลี้ยงจริงๆอ่ะอยากจะได้เชื่องๆแนะนำให้เป็น green cheek เลยนะครับสำหรับลูกป้อนนกแก้ว sun conure นี้ราคาอยู่ที่ ส มพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ กินอิ่มเขาก็จะนอนหลับพวกนี้เป็นนกแก้วยอดนิยมเช่นกันเลยนะทุกคนถ้าใครอยากจะเลี้ยงเพราะว่าในการผลัดขนของเขาออกมานี้คือจะสวยมากแต่เขาจะมีข้อเสียเรื่องร้องเสียงดังนะครับ ปกตินกแก้วนี้เขาจะไม่ร้องเขาจะแหกปากเลยนะทุกคนสำหรับสายพันธุ์ต่อมานี้ไม่ใช่นกแก้วนะครับ ทุกคนนี้เป็นนกกระจอกชวานะครับ ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ร้านเนยก็มีให้เราได้เลือกซื้อสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงพวกนี้นะครับ ตัวผมเองก็ยังไม่เคยเลี้ยงแต่ดูเขาก็น่าจะเลี้ยงง่ายอยู่นะครับ ใครที่สนใจลองไปเดินดูได้เลยนะทุกคน สามร้อยห้าสิบสำหรับพวกนี้ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ไปเดินดูได้เลยใครสนใจนะ ก็มีประมาณ สามสี่ ตัวนั่นเองทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมมาดูและมาซื้ออาหารให้นกแก้วบ่อยมากๆทุกอาทิตย์เลยนะครับ ทุกคนที่นี่ก็มีกล่องสุ่มและอาหารทั่วไปสำหรับนกรุ่นพ่อแม่พันธุ์หรือลูกป้อนนกแก้วนานาชนิดก็มีให้เราได้เลือกซื้อด้วยนะครับ ซื้อนกไปแล้วก็ซื้ออาหารไปด้วยนะครับ นี่ก็เป็นร้านเนยจำหน่ายรับซื้อนกแก้วสวยงามทุกชนิดนะครับ ตรงข้ามกับ เจ เจ มอ นะประตูสีก็สามารถมาเดินดูได้ลูกป้อนก็มีให้เราดูเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเลิฟเบิร์ดนี้มีแต่สีสวยๆเลยนะทุกคน
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่